สวัสดีตอนเย็นของวันที่แปดจ้ะ ดูดิ จริงๆแล้ววันนี้อากาศมันต้องดีสิ น้าอุตส่าห์ว่าจะเข้า ไม่ใช่ ไม่ใช่จะเข้าไปในมาน้าเนี่ยกำลังจะเข้าไปในเมืองนะ เพื่อที่ว่าไป ฉลองล่วงหน้าวัน ครบรอบวันแต่งงาน แล้วพออากาศมันเป็นแบบนี้ หมดกัน เฮ้ย อะ ยังไงก็แล้วแต่ เดี๋ยวน้าจะ ถ่ายรูปเอาหงอาหารมา ให้ดูแล้วกันเนาะจ๊ะ อาจจะไม่ได้ถ่ายมากมายอะไร เพราะโดยปกติน้าก็ไม่ได้ถ่ายมากมายอะไรอยู่แล้ว เวลาอยู่ข้างนอกหรืออะไรเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวไปกันเลย หวังว่าฝนคงจะ หยุดตกเนาะ มาถึงห้องพักที่โรงแรมแล้วจ้ะ เดี๋ยวรอลูกชายมาก่อนนะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้เอากุญแจห้อง แล้วก็ เดนิสเนี่ยเขาจอง เอ่อ โต๊ะเอาไว้ตอนทุ่มหนึ่ง โคมไฟสวย นั่นแหละก็เดี๋ยวค่อยไปถ่ายตอน กินอาหารแล้วกันเนาะ นะลืมบอกไปว่าโรงแรมที่เราพักเนี่ยอยู่กัมลาสตอน Old Town อะเนาะ
Ja, jag ringde sen försvann han.
อ๋อ Old Town หวังว่าคงจะไม่มี
Hello?
อะไรลี้ลับ
Ja, rum trehundrasex.
อืม
เห็นเหมือนกันไหมแม่น้ำ
นี่ ห้องลูกชายไหนไม่เห็นหน้าน้ำอะไรเลย
เออ
Nej, det här är som...
เดี๋ยวที่เราไปเฮิร์ตก็
De där också som... Ja, nej, det här är, de här husen är flera hundra år gamla, om det räcker alltså.
หา ทางออกไม่มีอีก
De hade alltid högtal va?
อ๋อ
Alla de här kåkarna är från typ sextonhundra-sjuttonhundratalet skulle jag gissa.
เห็นน้ำนู่น หน่อยๆน่ะ
พี่
Det är tre, fyra, femhundra år gamla.
ก็ล้ำปั้นเลย
Ska du följa med eller?
เดี๋ยว
Mm.
อ่ะ เดี๋ยวเราไปหานั่งดื่มอะไรกัน ข้างนอกจ้ะ
Jag vet inte om jag behöver ta med den här egentligen.
เดี๋ยวเวทเต้นแต่จะท่อเมียพาราพี่หรือเปล่าพ่อไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า
ต้องเอาอันนี้ไปปะ
อะไร ไม่ต้อง
สายชาร์จ
อืม
ไม่ต้องใช่ไหม
ไป
ตกอย่างแรงแล้วไม่ได้เอาอะไรเลย
เออ ตอนนี้เดินอยู่แถวกำลังซ่อนจ้ะ
เบ็ด สนุกใหญ่เลย
เออ ไม่ขึ้นอ่ะ
ซิ่ง โหเบิร์นยาง
อ๋อน้าสั่งมาเป็นมาการิต้านะ โอ้ย หนุ่มๆของน้าคอแห้งมาก รีบรินอย่างเร็วเลย ไม่ทันได้ถ่ายอะไรตรงไหนเลยอ่ะ
Lukta marijuana luktar nästan.
Jaha, det var ingen Maximus, det var en vanlig bara.
Nej, vanlig Lagunitas.
Ja, ska vi skåla då så vi får dricka? Hej, skål!
Skål.
อ๋อ
Det
โอ้ยดอกไม่มีรอด อืม เดี๋ยวนะต้องคนก่อน เฮ้ย โบสถ์เขาตีระฆังอ่ะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเย็นจ้ะ
Fy fan, det var dyrt.
รอบสองเขาได้กันไปแล้วนะของน้ายังไม่ได้เลย สงสัยวันนี้จะไปเร็วหน่อยแหละ เพราะไม่ได้กินข้าว
Ja, vi ska vara där om tjugofem minuter.
มาแล้วของน้า โอเค แก้วน้อยนิด เดี๋ยวมาชิมกันเลย เนี่ยรสชาติอะไรวะ
เจติ๊กไม่ approve
เออ ไม่ค่อยมีรสชาติ เมื่อกี้อร่อยกว่า อะไรมา มาการิตาอะไรนั่นน่ะอร่อยกว่า ดูดิ รูปวาด น้อง ตัวอะไร
ไม่รู้
เล็กคูนเหรอ
ไม่ใช่
<laughs> Röd panda Röd panda น้าไม่รู้ว่าตัวอะไร แต่น้องน่ารักมาก แล้วราคาน้องก็แรงมากนะ น้องราคาเก้าพัน ส่วนเจ๊คนนั้นน่ะก็ราคาหมื่นนึง แต่ก็ใหญ่อยู่นะ เจ๊คนเนี้ย นี่ สวยอยู่ใครก็ไม่รู้เลยแต่ว่า
เป็นหมื่นอยู่
แท็ก
Tackar.
Skål för våran dag.
Hon tar nog betalt för hela flaskan, men jag skiter i det.
För sjutton år.
Mm. Mm.
เดนนิสบอกแล้วว่าอร่อย อืม
Eller hur?
Det känns som mycket alkohol.
Det är femton procent.
อืม
Mm.
สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะน้ารู้สึกว่าเหมือนแอลกอฮอล์หนักมาก
<laughs> Ja. Ja,
มาแล้วจ้ะ เป็นอาหารเรียกน้ำย่อยนะ เป็นขนมปังแต่ปลาทอดบนกระทะเนาะ แล้วก็ เอ่อ เป็นกุ้งหรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวน้าจะเขียนให้เป็นภาษาสวีเดนแล้วกัน ซึ่งน้าก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยเนาะ อ๋อ
det är fullt med räkor.
Smakar det bra?
Mm, jättegott.
เดนนิสบอกว่าอร่อยนะ
Och det är hur mycket räkor som helst.
อาหารร้อนมาแล้วจ้ะ เป็นเนื้อนะ เอนติโคเนื้อติดมันย่าง เอ่อ กับผักสลัดแล้วก็มันฝรั่งของน้าเนี่ยเป็น well done เนาะ ก็เลยจะย่างเหลือเนื้อน้อยเดียวของเดนิสเนี่ยเขาเป็น medium rare ของเขาเนี่ยก็จะหนาหน่อยนึง
Jag frågade medium well sa hon till dig.
medium well
Mm. Det här är medium rare.
อ่าเดี๋ยวยังไงนะขอไปกินมื้อเย็นของน้าก่อนนะจ๊ะน้าลืมบอกไปว่าร้านอาหารที่น้ามานั่งเนี่ยอยู่ตรงโอนทาวน์นะจ๊ะ
Så här.
อืม แล้วก็ชื่อร้านเนี่ย Kastanjen โอเค ลืมบอกชื่อเต็มๆ ชื่อ Under Kastanjen เดี๋ยวน้าเขียนให้ในคลิปแล้วกันเนาะเผื่อน้าออกเสียงผิด อ่ะ เดินก็เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยว พากันไป หาที่ต่อไปพอดีว่าเอ่อ น้าน่ะไม่ ได้จอง
Det finns ju ett ledigt bord där uppe till höger.
ในวิวิวิทอยแต่ค่ะ น้าน่ะไม่ได้จอง เอ่อร้านอาหารไว้ให้ลูกชายเนาะแต่แรกเลยอ่ะ น้าเนี่ยจองเอาไว้แค่สองคนนะกับเดนิสแค่สองคนเนาะด้วยว่าเรามีวันครบรอบแต่งงานวันจันทร์นี้ที่สิบเอ็ดเนาะ แล้วก็เลยเดนิสเนี่ยได้ของขวัญวันเกิดจากน้องชายเป็น เป็นแบบว่าไปกินร้านอาหาร ที่ใดๆเรื่องอะไรเงี้ยของบริษัทนั้นๆน่ะ ก็เลยว่าใช้ voucher ของตรงนั้นเนี่ยไปกินอาหารกัน ก็เลยว่าเรา book กันแค่สองคน แล้วทีนี้ก็เลยว่าเดี๋ยวพาลูกชายไปด้วย ให้ไปพักโรงแรมด้วยกันหรืออะไรอย่างนี้ แล้วก็ นี่เดี๋ยวไปรับลูกชายกันว่าไปหานั่งดื่มอะไรอีกสักดื่มหนึ่งเนาะก่อนที่จะกลับ ไปพักผ่อนตามอัธยาศัย วันนี้มีคนเยอะอยู่นะ ด้วยว่าวันนี้เป็นวันศุกร์อะจ้ะ นะต้องบอกเลยว่า เมื่อกี้นะ ดื่มไปแล้วสองดื่มด้วยว่าน้าดื่มแต่ค็อกเทลนะ เอ่อแล้วก็ เปิดไวน์หนึ่งขวดที่ร้านอาหาร คือตอนเนี้ยรู้สึกเหมือนตัวเอง ค่อนข้างที่จะเมาแหละ แต่ก็ไม่ได้แบบเมามากขนาดนั้นนะ ยังยังดื่มต่อได้อีกแต่คิดว่าคงไม่ดื่มเยอะด้วยว่าพรุ่งนี้เนี่ย เอ่อต้องไปทำงานกะ extra ไง นะอาจจะเสียงดังขึ้นหน่อยแต่ปกติแล้วเนี่ย ในคลิปของน้าเองอะเวลาน้าไปดูคลิปของตัวเองเองอะรู้สึกว่าเหมือนตัวเองพูดเสียงเบาอะ แต่ก็พยายามพูดเสียงดังเลยนะถ้าดังกว่านี้อีกคือเหมือนตะโกนแล้วแหละอู้หนาวแต่ว่า Härligt god, härligt god.
Nej. Ja, vi åkte Viking nioaste båten. Fan, gick hela vägen. Ganska långt faktiskt.
หนูเกินอรุณเนอะ
Mamma fick den.
Ja, fryser.
Fan, de seglar båt. Jävla stor segel de har. Alltså stor och lång.
หาที่ได้หาที่นั่งดื่มได้แล้ว ริมน้ำจากของน้าเองเนี่ยเป็นรูเซียเนาะ เอ่อส่วนของเดนนี่เนี่ยเขาเป็นเบียร์ส่วนลูกชายเนี่ยกำลังไปซื้ออยู่เมื่อกี้เขาไม่เข้าด้วยว่าลูกชายเนี่ยใส่กางเกงขาสั้นแต่เป็นกางเกงขาสั้นแบบ เอ่อออกกำลังกายจากของ Adidas เนาะเขาเลยไม่ให้เข้าก็บอกว่าถ้าเป็นขาสั้นยีนเนี่ยเขาจะให้เข้าอยู่ ก็เลยประมาณว่าร้านเขาค่อนข้างจะแบบว่าเอ่อ เคยเรียกว่าไงอะ <laughs> ค่อนข้างที่จะเอ่อเรื่องการแต่งตัวจ้ะ
Ja.
สวยมากๆเลยเวลากลางคืนเนาะตรงแถวนี้ เมื่อกี้นะเข้าไปนั่งอยู่ที่ร้านเนี้ย Mister French คนเยอะมาก
Och det är mörkt, ö.
ร้านที่สาม ลูกชายเนี่ยดื่มเป็นเบียร์แต่
Kommer hit igen.
มี
Ja, då, ja.
เบียร์ดำเนาะเออแต่ไม่ใช่ดำหรอกแต่ก็คือสีเจ้มจนอ่ะอะสกัวเหรอ
Trivdes ganska bra här.
ลูกชายเริ่มหิวจะก็สั่งไส้กรอกเอ่อไส้กรอกเยอรมันเนาะจะว่าไปไส้กรอกเยอรมันมากินเนาะ
Mm.
Nej, det är bra för mig. Det är bra. Jag har slocknat. Men det, det ser ut som ganska lim, lim papper
Det är hemmagjort.
och så är lite sauerkraut under eller surkål under.
Mm. Ja, ja, den, de ja.
กลับถึงห้องกันแล้วจ้ะ แล้วนะก็หายหายเมาแล้วด้วยนะ จริงๆแล้วแบบว่าไม่ได้ถึงขนาดว่าเมาขนาดนั้นหรอก แต่มันมีความรู้สึก อืม ถ้ามีความรู้สึกแบบนั้นนะนะจะไม่ค่อยไปต่อนะ จะแบบว่าพักสักพักหนึ่ง แล้วเดี๋ยวก็จะกลับมา เอ่อ ที่เดิมเอง โดยที่แบบว่า ไม่เมานั่นคือหายไปเลยหรืออะไรเงี้ย ก็เลยตอนนี้กลับสู่สภาพปกติแล้วนะ แก่แล้วอะรู้ตัวเองว่าไปได้ไกลแค่ไหนนะ อ่ะ ยังไงเดี๋ยวราตรีสวัสดิ์จ้า สวัสดีเช้าวันใหม่จ้ะ ไป เดี๋ยวเราไปกินอาหารเช้ากันแล้วนะเลยเดี๋ยวได้เช็คเอาท์กลับบ้าน เพื่อที่จะไปนอนต่อ แล้วก็จะได้ไปทำงานคืนนี้เนาะ เดี๋ยวไปเรียกลูกชายก่อน ไปเอามาแล้วจ้าอาหารเช้านะของน้าก็มีเท่าที่เห็นแล้วก็ไข่ต้มนะกับคาเวียร์ แล้วก็เป็นน้ำผลไม้ เออ เอ่อที่อาหารเช้าของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแคบแล้วคนก็เยอะเนาะน้าก็เลยไม่ได้ไปถ่ายให้ดู ของเดนิส เยอะมาก ตรงนู้นก็ของเขานะ อืม
โอ้หน้าผากแห้งเลย
อ่ะเออ กลับบ้านแล้ว
Jag går igenom.
ดูดิ อากาศดีมาก แดดดีมากวันนี้ อ๋อ วิวสวยๆอีกแล้วอ่ะ
หน้าผากแห้งไหม
แห้ง เดี๋ยวแม่มีครีม
นี่
ฮะ
พอเกิดซื้อหนังสือเก่าๆ เอาไปอ่านให้มันฟัง
เออ โอ้เมฆก้อนใหญ่เลย
โบสถ์ โบสถ์เขาสวย